ดูนะครับ ดูนะครับ กรรมการพร้อม
ดูเวลานะครับ ดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
ดูเวลานะครับ ไป
ไปแล้วเอ้ย
ไป ดันช่วยกันดัน ช่วยเข็นตูนหน่อย ดันไป ดันไป ดันไป
ดันตูไปไป
เออช่วยกันดันออกไป ช่วยกันดันออกไป ไป
เอาละ
ตีตี
ช่วยกันดันออกไป
โอ้โห
เออ
ฟังว่าคนยาย่าที่ผายโอ้โหมาด้วยเออ
เอา เอาสี่สิบหกไปก่อนแล้วครับ
เอาละเอาละมามามาโดนพี่ดูนะพี่ เอาเลยนะสี่สิบหกก็สี่สิบหกเถอะ
เร็วเร็ว แรงแรงหน่อยสี่สิบหก
เอาละสี่สิบหกวิ่งกันมามาในธงสีส้มทีเดียว
มีเหตุไหมมีเหตุไหมยกมือด้วย มีเหตุไหม
ถ้ามีเหตุแจ้งกรรมการเจ้าหน้าที่สนามด้วยนะครับอ่า
มีบวกแล้วครับคันนี้มีบวกหนึ่งแล้ว
เอาละเอาละเอาละโอ้โห
เอาแล้วมาแล้ว
ไปนี่บังอ่ะ
มาแล้วดัมซิ่งครับดัมซิ่งครับดัมซิ่งครับ
ไปไม่ได้
อ๋อ
มามา
อ๋อ มาบอกเบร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 กอ่ะ
เบรก กดเวลาแล้วกดเวลาเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็วอ่า
เบรกอ่า
อ่าจดจดแล้วจด
อ้าวลงไป